ต้อนรับชาวลัคนาราศีเมษเข้าสู่การอ่านของคุณค่ะ ประจำเดือนตุลาคมปี 64 อันนี้จะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ อ่านกันทุกๆเรื่องไปในเวลาเดียวกัน ถือซะว่าเป็นเรื่องเล่าของคุณที่จะเล่ากันยาวๆไปเลยในวันนี้ค่ะ วันนี้ไพ่ Energy หลักของคุณนะคะ เป็นไพ่2ถ้วย รวมถึงไพ่ Oracle ของเราอีก 2 ใบตรงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เลยละค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดในราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ดูเหมือนว่าทั้งเดือนตุลาคมจะมีโอกาสฟลุกๆนะคะ ในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของโอกาสต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ถือว่าเป็นเรื่องที่ เกินความคาดหมาย เกินความคาดหวังไป จากที่ในช่วงต้นเดือนตุลาอาจจะมีความเหนื่อยๆล้าๆท้อๆค่ะ เพราะว่าของบางท่านอาจจะเจอเหตุการณ์ที่การงานไม่มีความสม่ำเสมอ มีเวลาว่างให้กับตัวเองเยอะด้วย แต่อย่างที่บอกนะคะว่าจู่ๆก็จะมีโอกาสดีๆ เข้ามาให้เราเนี่ยนะคะได้ลุกขึ้นไปทำ ส่วนตัวของคุณเองเมื่อได้รับโอกาสมาแล้วนะคะ ก็เห็นว่าคุณทำเต็มที่อย่างแน่นอน เพราะว่าผลตอบแทนของมันถือว่าสวยงามเนาะ บางท่านอาจจะได้ผลตอบแทนเป็นเงินทอง อาจจะเป็นผลตอบแทนเช่นปากต่อปากว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยชื่นชม ในการใช้บริการของเราในเรื่องของงาน หรือว่าทำงานร่วมกับเราแล้วก็รู้สึกว่าคุณมีใจรักในสิ่งที่ทำนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่หลายๆคนเขาพอจะสัมผัสได้ว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีไฟเต็มที่นะคะ พร้อมที่จะให้ความรู้ พร้อมที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ pursue ไล่ตามความต้องการของตนเองตลอดทั้งเดือนเลยด้วย จะเป็นเดือนที่รู้สึกว่าคุณจะใช้ความรู้สึกเยอะมากๆ เพราะว่าคุณรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ท้อกับเรื่องราวที่เผชิญอยู่ในชีวิตตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเหมือนกัน คุณรู้สึกอยากทำงานนะ จะรู้สึกอยากทำงาน มันเป็นไพ่10ไม้เท้า ปุ้นเชื่อว่าไพ่10ไม้เท้ามันณวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของภาระอะไร แต่เป็นเรื่องของความเหนื่อยในเรื่องของกายใจมากกว่า เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณคือไพ่5ถ้วย คุณใช้เวลาส่วนใหญ่นะคะ รู้สึก น้อยใจ ในบางเรื่องของชีวิต เช่น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมมันล่าช้าแบบนี้ ทำไมมันไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง คือเรามัวไปนั่งมองเรื่องที่มันผิดพลาดไป ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ยังรู้สึกเสียใจกับมันอยู่ ทั้งๆที่รอบกายยังมีเรื่องราวดีๆนะคะ มีโอกาสดีๆ เข้ามาหาเราอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นทั้งเดือนตุลาคมอยากให้คุณนะคะ ลองปรับมุมมองนะคะ ในการมองตัวเองนะคะ รวมถึงมองชีวิตด้วยว่ามันไม่ได้มีอะไรแย่ไปซะทุกอย่าง ยังมีโอกาส ยังมี แรงบันดาลใจยังมีสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาเราให้เรารู้สึกสะดวกสบายด้วย ราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกาธันวา มีเกณฑ์นะคะที่จะได้จับทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆบ้านรถที่ดินด้วยนะคะหรือเป็นเงินก้อนที่คุณรู้สึกว่าหอมหวานสวยงามอย่างที่บอกไปค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษ ถ้าคุณไปเห็นโพสต์ที่เกี่ยวกับราศีใดที่มีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์รับก้อนโตคุณเป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าดูจากตรงนี้มีจริงๆเหมือนเราจะได้เริ่มจับสิ่งใหญ่สิ่งใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะคุณจะรู้สึกดีมากๆเลยส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะดูกันต่อเลยก็แล้วกัน ในเรื่องของความรักต่างๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษคะ บอกตามตรงว่ายังไม่ใช่จังหวะนะคะที่จะมองหาความรักอะไรเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามามีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าเราอาจจะ คิดกับเขาไวจนเกินไปนะโดยที่ทางด้านเขาเองก็อาจจะคุยกับเราด้วยคุยกับคนอื่นด้วยคือแรนดอมในฝ่ายของเขาพูดถึงได้บอกว่าคนโสดอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรจากความรัก นะคะเตรียมตัวรับทรัพย์เตรียมตัวรับโอกาสดีๆจะดีกว่าตลอดทั้งเดือนตุลาคมถามว่ามีคนเข้ามาอยู่ไหมมันมีอยู่แล้วค่ะแรนดอมมากหน้าหลายตาของบางท่านหรือบางท่านถ้าเกิดว่าไม่มีเลยปุ้นก็อยากจะให้คุณเนี่ยนะไปโฟกัสนะคะที่เรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องของการงานแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ไม่ใจร้อนอีกด้วยเหมือนกันเพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นคำว่าแบบ อึดอัดน่ะเราต้องเข้าหาเพื่อนอย่างเดียวเลยให้เพื่อนช่วยทำให้ฉันใจเย็นหน่อยช่วยทำให้ผมใจเย็นหน่อยเหมือนเพื่อนคนรอบกายไปที่ระบายอะไรในช่วงนี้ไปนะฮะแต่อย่างที่บอกคนโสดอย่าเพิ่งไปลุ้นอะไรมากเลยกับความรักมันไม่แน่ไม่นอน ส่วนคนที่มีคู่เอง ระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆดราม่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะคะจะนำไปสู่การทำตัวไม่ถูกในความสัมพันธ์จะเอายังไงทีนี้พอไม่ดีก็จะมีการประชดประชันเลิกกันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะประมาณนั้นคือกำลังพูดถึงอารมณ์ของเราในขณะที่เราคุยกับแฟนในขณะที่เราคุยกับคนคุยของเราก็จะมีอารมณ์ที่เหมือน กระโดดไปที่บทสรุปไปเลยแทนที่จะแบบว่า แก้ไขสถานการณ์ทีละสเต็ปไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่อยู่เป็นประจำเลยด้วยนะแล้วก็ตัดสินใจพลาดไปหมดในความสัมพันธ์เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจเสียดายในภายหลังไปอีกนะคะคนที่สนใจในเรื่องของความรักในช่วงนี้นั่นเอง ก็ยังมีอีกหลายเรื่องเหมือนกันที่ต้องคุยกันในเรื่องของการเรียนก็ดีคนที่ฟังอยู่ น้องๆอาจจะน้อยใจไปหน่อย เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนมาอ่านอะไรแบบนี้การเรียนหายไปเยอะมาก แต่ไม่ต้องห่วงค่ะจะพูดให้ฟังว่าการเรียนมันเหนื่อยแค่ในช่วงแรก มันก็จะคล้ายๆกับเรื่องของการงานเหมือนกันที่ว่าหลายๆอย่างจะประสบความสำเร็จดังใจนะคะ คาดหวังจะเข้ามหาวิทยาลัยคณะไหน ก็มีความสำเร็จรอเราอยู่ตรงหน้านะคะ อาจจะไปค้นพบบางอย่างที่ตัวเองไม่รู้เลยว่าเราชอบและสอบติดได้ยังไง อันนั้นก็ถือเป็นความภาคภูมิใจในแบบหนึ่งของเราเหมือนกัน การเรียนถือว่ามาดีนะ เพราะว่ายิ่งเป็นไพ่ energy หลักของคุณเป็นไพ่2ถ้วยอยู่แล้วด้วย อะไรที่มันเคยร้ายมันจะกลับกลายเป็นดี อะไรที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะได้แล้วนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ฟลุกๆเข้ามาให้เรารู้สึกดีมากๆเลย อะไรพังอะไรเสียอะไรหายอาจจะได้เจอได้ซ่อมแซมกลับสู่สภาพเดิมใหม่ปุณคิดว่ามันไม่มีอะไรให้คุณต้องเศร้านะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย แล้วก็ไพ่ Oracle ของเราในวันนี้เป็นไพ่2ใบ และเป็นไพ่ The Moon มันไม่ใช่ The Moon คือเป็นไพ่เกี่ยวกับพระจันทร์ เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกของเรา ที่เราคิด ที่เรา มุมมองในการมองต่อโลกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวปุ้นค่อยเล่าให้ฟัง ปุ้นยังไม่ได้เข้าถึงเนื้อหา ปุ้นพูดให้ฟังเฉยๆว่าเป็นไพ่ Moon ขึ้นมา2ใบ แล้วก็ชีวิตในช่วงนี้จริง คงเป็นเรื่องของความอดทนที่ไม่ค่อยได้มีมากนะในช่วงนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็เกิดจากอารมณ์ร้อนนะคะ คือคุณดีกับคนใกล้ตัว ทั้งครอบครัว ทั้งเพื่อนฝูง แต่ดูจะใจร้ายกับสิ่งแวดล้อม อาจจะดูรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมจากคนที่ไม่รู้จักนะคะ พยายามใจเย็น บางคนเจอคนไม่รู้จักเขาก็จะนิ่งๆ ไม่ได้ออกอาการอะไร อะไรเงี้ย แต่ของเราจะมีอาการแบบ ไม่ได้นะ เฮ้ย มันอันนี้นะ คือเราสู้กลับไปในทันทีอะไรประมาณนั้น ปุ้นถึงได้บอกว่าช่วงนี้ movement action ของเรา จะมีการแสดงออกในเชิงที่ไม่ได้ผ่านการไตร่ตรองอย่างดี อาจจะส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อตัวเราเองโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพจิตใจ มันจะมีอยู่หนึ่งเรื่องเป็นดราม่าความอึดอัดที่คุณถือเอาไว้ แล้วก็ปล่อยไปไม่ได้เหมือนคุณสู้รบกับอากาศ ทั้งๆที่ในชีวิตไม่จำเป็นต้องไปสู้กับอากาศนะคะ เป็นอากาศในที่นี้ปุ้นกำลังพูดถึงว่าปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมได้เรื่องคน เรื่องดราม่า เรื่องเสียงที่ว่าเราอะไรที่ไม่ดีเนี่ย อย่าไปเก็บมาคิดมาก เพราะว่าปุ้นเห็นคุณ act on it คือคุณตอบโต้กลับไป สุดท้ายแล้วคุณมานั่งเซ็ง กับเรื่องเหล่านั้นอยู่ดี ทั้งๆที่ก็เดินมาได้เยอะมากแล้วสำหรับการ move on ออกจากกรุ๊ปดราม่าเหล่านั้น ปัญหาต่างๆเหล่านั้น แต่ก็เอาตัวเองกลับไปสู้อีกแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องเตือนในช่วงเดือนตุลาคมของคุณนะคะ พูดถึงได้บอกว่าแหล่งพลังงานที่ดีที่สุดของคุณคือครอบครัว คนใกล้ตัว เพื่อนฝูงมากกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ดีแล้วกัน เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องควบคุมไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นให้อยากให้คุณเนี่ยนะคะ enjoy กับโอกาสที่กำลังจะเข้ามาจะดีกว่า เพราะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนไพ่ Oracle ของคุณที่ปุ้นเปิดออกมา2ใบนะคุณนะ นะคะ สองใบตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตมันไม่ได้มีอะไรแน่นอนขนาดนั้น แต่ปุ้นสามารถการันตีได้ว่าเดือนตุลาคม จะมีโอกาสดีๆ แบบกระทันหันฟลุกๆเข้ามาหาคุณตลอด รวมไปถึงการรับทรัพย์ก้อนโตนะคะไม่ว่าจะมาในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทองต่างๆ คุณก็จะมีโอกาสได้จับในช่วงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากจะให้คุณ surrender คือยอมรับยอมให้ โลกใบนี้โชคชะตานำพาคุณอย่าไปคิดอะไรมากกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนทั้งนั้นเลย แม้แต่ใจเราเองอยากจะใจดีแต่สุดท้ายแล้วพอเจอสถานการณ์อะไรที่ไม่ดีเราก็แอคแสดงออกไปอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะอยากให้คุณมองโลกในแง่ดีมากๆในช่วงนี้ แล้วก็ไปโฟกัสแต่เรื่องที่สำคัญต่อชีวิตคุณนะคะ เอาละนี่คือคำทำนายที่ปุ้นมอบให้คุณในวันนี้สำหรับการดูดวงโดยรวมทั่วๆไปของคุณในเดือนตุลาคมนะ ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวคุณสามารถที่จะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เอาละก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ รอสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ